ยาวไปแล้วนะครับ อันนี้ช้าไปนะครับ อันนี้ช้าไปแล้วก็เป็นยอดธรรมดานะครับ เด็ดทิ้งได้เลยนะครับครับ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะขององุ่นนะครับที่ตีกลวยนะครับเนี่ยการพ่นสารเคมีทางใบนะครับ เราก็จะใช้เป็นนะครับ สาหร่ายฟองดูนะครับ บวกกับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับผมบ่าวโจ๊กครับตามฮอยเกษตรอีสานนะครับวันนี้นะครับก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับพอดีได้ความรู้มานะครับจากไร่องุ่นเจริญทรัพย์นะครับ วังน้ำเขียวนะครับของพี่ปุ้ยแล้วก็พี่สายันนะครับ พอดีผมอยู่ในช่วงที่นะครับพุนกิ่งเสร็จแล้วนะครับได้สิบวันนะครับขั้นตอนการพุนกิ่งเดี๋ยวผมจะเอาไว้ลงคลิปหน้านะครับแต่คลิปนี้ได้ความรู้มาใหม่นะครับอยากจะแชร์นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าการนะครับยืดช่อนะครับการยืดช่อการตีกลวยของ ดอกองุ่นนะครับยังไหนคือการตีกลวยนะครับเราจะใช้จิ๊บนะครับยืดช่อนะครับช่วงแรกครั้งแรกเลยจะเป็นลักษณะช่อแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ครับอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะขององุ่นนะครับที่ตีกลวยนะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือจะออกผลออกมาแค่เราสามารถมองเห็นนะครับว่าเขามีช่อดอกอยู่ข้างในนะครับ ตัวเนี้ยเราก็สามารถ ตัวเนี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะนะครับพ่นจิ๊บช่วยยืดให้เขาออกมาเป็นช่อใหญ่ได้นะครับแต่ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วนะครับมาถึงขนาดนี้แล้วนี่คือ ยาวไปแล้วนะครับอันนี้ช้าไปนะครับอันนี้ช้าไปแล้วก็แต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ยืดตามอีกได้นะครับเราช่วยยืดช่อนะฮะอย่างเงี้ย เริ่มเป็นช่อเล็กๆออกมานะครับ แล้วก็การดูแลอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดว่ามันแตกออกมาสองกิ่งลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เราเลือก นะครับกิ่งที่มันออกมาจากตานะครับแต่อย่างเงี้ยของผมกิ่งมันเล็กนะครับผมมีกิ่งแขนงน้อยนะผมจะเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าของท่านผู้ชมมีกิ่งเยอะนะครับก็สามารถที่จะเด็ดออกได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกเด็ดอีกทีนึงนะครับถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกิ่งหลักที่เรา ที่เราทำการทาดอแม็กนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกิ่งรองนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากิ่งแขนงกิ่งรองนะครับถ้ามันมีดอกนะครับเราก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับรอรอดูก่อนนะครับแต่ถ้ามันไม่มีดอกนะครับเป็นลักษณะ ไม่มีดอกนะครับเป็นยอดธรรมดานะครับเด็ดทิ้งได้เลยนะครับอย่างเงี้ยเด็ดทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือก reset เอานะครับแล้วก็เลือกชมเอาอันนี้จะเป็นพันธุ์ คานิวานนะครับช่อดอกสีแดงนะครับ อันนี้ของผม ทำกิ่งครั้งแรกนะครับ ไม่ได้ทำเป็นแบบดาวกระจายนะครับมันก็เลยจะไอ้นี่หน่อยมันก็เลยจะ กิ่งเคนจะน้อยหน่อยนะครับอันนี้ก็จะให้ดูนะครับ นี่ก็จะให้ดูก็จะมีช่อดอกออกมาแล้วได้เย็นนี้ก็จะทำการยืดจิ๊บนะครับใช้จิ๊บยืดนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือสิ่งที่เราที่เราป้ายดอแม็กเอาไว้นะครับเราก็รอดูนะครับว่ามี ดอกออกมาไหมนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ย เขาเป็นกิ่งแขนงเนี่ยกิ่งแขนงนะครับ เด็ดออกเลยนะครับ เลือกดูนะครับ <coughs> เช็คดูนะครับ นะอันนี้คือระยะตีกลวยเนี่ยฮะอย่างเงี้ยเขาเรียกตีกลวยเนี่ย นะฮะเห็นไหมเอ่ย เนี่ยมันจะมีช่อดอกเล็กๆอยู่ข้างในเนี่ยใช้จิ๊บยืดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้จาก ทาง ไร่องุ่นเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนะครับ ของพี่ปุ้ยนะครับ อย่างเงี้ยผมช้าไปแล้วนะครับ อันนี้คือช้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดู ถ้าเรายืดจิ๊บนะครับ มันก็จะยืดช่อใหญ่ออกมามากกว่านี้นะครับ แล้วก็เป็นการช่วย ในการ ขยายช่อดอกด้วยนะครับ อันนี้ช่อดอกก็ค่อนข้างจะเล็กนะครับ ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวลองไปเช็คดูนะครับ ที่สวนของท่านผู้ชมนะครับ ลองดูนะครับ การใช้จิ๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกทีนึงนะครับ ให้ให้ดูอีกทีนึงว่าจะใช้จิ๊บ ขนาดไหนปริมาณไหนนะครับ แต่คร่าวๆผมก็จะบอกว่าใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ จุ่มลงไปแค่ครึ่งครึ่งของไม้จิ้มฟันนะครับ จุ่มลงไปเสร็จปุ๊บ ทิ้งลงไปในป๊อกกี้หรือว่าขวดน้ำนะครับ ที่มีปริมาตรหนึ่งลิตรนะครับ พอนะครับ ไม่ต้องไปซ้ำอะไรอีกนะครับ ใช้แค่นั้นพอนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดนะครับ หลังจากนี้นะครับไหนๆก็เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับ หลังจากนี้เสร็จปุ๊บ เราผมให้นะครับปุ๋ย ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ผสมกับ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด มา สอง ครั้งนะครับ ก็คือห่างกัน ห้า วันนะครับ สอง ครั้งก็คือ สิบ วันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยนะครับ สิบห้า สิบห้า นะครับ เป็นสูตรเสมอนะครับ หรือว่า สิบหก สิบหก ก็ได้นะครับ ก็จะมาช่วยเร่งนะครับ ก้านช่อแล้วก็ช่อดอกนะครับ ช่วยในเรื่องของตรงนี้นะครับ การพ่นสารเคมีทางใบนะครับ เราก็จะใช้เป็นนะครับ สาหร่ายฟองดูนะครับ บวกกับยาเชื้อรา ยาเพี้ยไฟนะครับ สามตัวบวกกันนะครับ ฉีดพ่นได้เลยนะครับ
ครับคลิปนี้นะครับก็หวังว่านะครับจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ลองไปเช็คดูที่สวนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะผมจะให้ดูนะครับ วิธีการพูนกิ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำเพราะอันนี้มันด่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันยาวไปกว่านี้แล้วนะครับ มันจะช้าไปนะครับ สาเหตุที่ช่อเล็กนะครับองุ่นช่อเล็กไม่โตพวงเล็กนะครับ ก็มาจากตรงนี้แหละครับ เราไปยืดผิดช่วงนะครับ ช้าไปนิดนึงนะครับ ทางพี่ปุ้ยเขาก็แนะนำมานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ข้อมูลดีๆ ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับพี่ปุ้ยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปเช็คดูตีช่อนะครับ ใครที่กำลังพุนกิ่งอยู่นะครับ ถ้าตีกลวยปุ๊บก็คือ สามารถที่จะใช้จิ๊บยืดได้เลยนะครับ อัตราส่วนก็ตามที่กล่าวไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ